ก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Pleng esoo วันนี้เฮ้ยเผื่อทุบ วันนี้ผมจะมา อ่า จะมาบอก สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในเวอร์ชัน มันอาจจะเข้ามาตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ แต่ตอนนี้ผมเล่น หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์จุดห้าสิบห้า โอเค มันจะมีอะไรบ้างสำหรับคนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็ดูดูเอาแล้วกัน ผมไม่มีอะไรทำอะช่วงนี้ อยากทำอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ ช่วงนี้ถ่ายคลิปบ้าๆบอๆอยู่ก็คงเห็นไปแล้วที่ลงไป เออ วันนี้ผมถ่ายวันเดียวกันนะแต่ว่า แต่ผมจะลงคลิปนู้นก่อนแล้วกัน อย่างแรกเลยคือผึ้ง อ่าเดี๋ยวผมทิ้งของก่อน อะไรของมันวะ เออเก็บของก็ได้ ผึ้งใช่ไหม ผึ้งมันจะมีวิธีเลี้ยง หนึ่งแบบ คือแบบนี้ แล้วก็อ่านว่าอะไรนะ ผมอ่านไม่ออกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ เป็นรังผึ้ง บีนีด บีนีดไหม ไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก ก็ เนี่ย อย่างแรกเลย ไปหาต้นไม้ก่อน จะบอกทีละอย่าง แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลย อะไรวะ อ๋อ นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ผมสงสัยนี่อะไรผมทำเล่น เพื่อนผมทำเล่น ไม่ใช่ น้อง หมูอะทำเล่น เนี่ย ต้นไหน ไม่มีต้นโอ๊ก อ๋อ นี่ไง ต้นโอ๊ก รังผึ้ง เอ่อ ส่วนใหญ่นะ มันจะขึ้น ที่ต้นโอ๊ก ปึ๊บ มันจะขึ้นอยู่แบบนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็มันจะมีผึ้งเวียนเวียนเวียนอยู่แบบนี้ แล้ววิธีเลี้ยง เอาเลี้ยงกับรังก็ได้ เดี๋ยวเราจะหารังมาจากไหน หายาก ถ้าเล่นแบบ survival แล้วอันนี้วิธี เออ มันก็ต้องหาเหมือนกันนี่หว่า แต่วิธีเลี้ยงที่ถูกต้องแบบชีวิตจริงก็คือใช้นี่ จะให้เหมือนชีวิตจริงตั้งรั้วข้างล่างก่อน แต่นี่ไหมครับ ไม่เป็นไร เอาอันเดียวพอ ตั้งอันนี้ใช่ไหม อันนี้แบบผมจะสอนแค่อย่างเดียวนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป คือมันก็เลี้ยงเหมือนกันเลยเนาะ เราก็จะเอาดอกไม้ ผึ้งจะอยู่แถวดอกไม้นะผมบอกไว้ก่อน มันจะทำรังกับอะไร กับดอกไม้ ดอกอะไรก็ได้นะ ถ้าผม อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เออ บอกไปแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะได้ ทุกดอกเลย ก็ต่อไปไข่ผึ้งเนาะ ไข่ผึ้งก็จะเป็น อันไหนที่อ่านว่า บี นี่แหละ เป่าผึ้งใช่ไหมมันอ่านแบบนั้นไหม ลองแรกเราต้องปลูกดอกไม้ก่อน ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปลูกเข้าไปเลย ปล่อยผึ้งออกมา สามตัว ก็ได้ มันก็จะไปที่ดอกไม้เห็นไหม แปลกมากเลยไหมครับผึ้งโดนเข้าไป ก็มันจะเนี่ย มันกลับไปที่ดอกไม้แล้วไปเอาเกสร ไอเอาน้ำหวานจากดอกจากเกสรดอกไม้ใช่ไหม มันก็จะไปเอาเอาเอา เอามามีลูกมันด้วยลูกมันก็ทำงานนะไม่ใช่ไม่ทำงาน จะไปเก็บมาเหมือนชีวิตจริงไหม มันเก็บใช่ไหมมันก็จะบินเข้ารัง เห็นไหมได้แล้วตัวนึงเข้าไปปุ๊บเข้าไปแล้วในรัง อีกตัวนึงเข้าไปในรัง ตัวดูยังไม่ได้เลย รู้สึกว่าหาก่อนเพื่อน เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ครับสำหรับผึ้ง แล้วอ๋อมีอีกสำหรับผึ้ง อ๋อเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ดีกว่า สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับผึ้ง โอเคไหม เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงๆเร็วๆนี้ นะรอติดตามรอรับชมด้วย อันที่สองที่อัปเดตเข้ามาก็คือ เอาพวกสัตว์นี้หมดกันไหมสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนี้ ผมก็ทำคลิปไปแล้วความสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอก แล้วมันก็หายและผมก็เผลอลบด้วยอันนึง ผมเลยไม่ถูกชะตากับสุนัขจิ้งจอกมากเลยตอนนั้น นี่นี่คือไข่สุนัขจิ้งจอก ผมจะปล่อยเฉยๆนะผมไม่บอกอะไรหรอกแค่จะบอกสิ่งที่มัน เข้ามาใหม่เนี่ยเนี่ยสุนัขจิ้งจอก เห็นไหม สุนัขจิ้งจอกนี่มันจะมีที่นึง ที่น้ำแข็งตัวมันจะเป็นสีขาว แต่ผมหาน้ำแข็งไม่เจอหรอก ถ้ามีเดี๋ยวผมจะให้ดู โอเคไหม แล้วที่เพิ่มเข้ามาอีก สัตว์นี่จะมีนะไม่ใช่แค่สามตัวไม่ใช่แค่สองสามตัวนี้ สัตว์นี่ก็จะมีอีกอย่างนึง ผมจะไม่ผิดมีแค่หนึ่งอย่าง ผมจะหาก่อน อืมอยู่อันไหนอะผมไม่แน่ใจอันนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ อันนี้โอเคอันนี้ครับอันนี้ ใช่ใช่อันนี้ใช่ นี่ เห็นไหม ปึ๊บบินก่อน มันก็คือหมูป่านั่นเอง หมูป่านะครับ มันก็จะเพิ่มเข้ามาใน เวอร์ชันนี้ด้วย เออ โอเค สัตว์น่าจะหมดละ เดี๋ยวไปดูสิ่งของที่เพิ่มเข้ามาบ้าง อ่า ไปเดี๋ยวตรงนี้เหมือนเหล็กยังไงก็ไม่ไปไปไป เอาบินสิเฮ้ย เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมสอนไปแล้วนะว่าทำยังไงบ้างนะ ก็ไปดูกันในคลิป สอน เออคลิปสอนนี่แหละ เครียดขึ้น ขึ้นนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนประตูเนาะ เด็กมันดื้อครับ เอามีเต่าด้วยตรงนี้ โอเค ดีเลย แล้วก็สิ่งของที่เพิ่มเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชันนี้ หรือมันจะเพิ่มก่อน น่าจะเวอร์ชัน สิบจุดสิบสี่ หนึ่งจุดสิบสี่ มันจะ น่าจะเข้ามา ก็จะมี เอ่อ อันนี้ อัน นี้ อ่ะ ที่จริงมันจะมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ อืม อันนี้ไหม นี้ไหม ไม่ใช่สิ นั่นปลา เนี่ย ไอเนี่ย ไอ เนี่ย มันมาใหม่หรือว่ามันอยู่นานละ นี่ผมก็ลืม แล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะมี นี่ อะไรอีกอะ กล่องนี้ไหม ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ครบในนี่โพเดียม ระฆัง เอาระฆังสิเฮ้ย ก็มันจะเหล็กๆนิดหน่อย กดไม่ติดว่ะ ปึ๊บ ระฆัง อะไรอีกอะ มีเสียงเด็กด้วยนะ ไม้ ได้ไม้ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อน นี่คือกล่องไม้ ที่เผา เออ อันนี้ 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 ก็อันนี้ แต่ แต่ครั้งนี้ผมจะบอกวิธีตั้งก่อน ถ้าตั้งแบบไม่รู้เรื่องมันก็จะตีไม่ได้ สมมติเราตั้งแบบนั้นใช่ไหม ถ้าเราตีแนวนี้ ไม่ดัง เราต้องตีแบบ แบบแนวนี้ นั่นแหละมันถึงจะดัง ก็อยากดีเล่นนะ มันโคตรแสบหูเลยผมบอกไว้ก่อน ถ้าเปิดเสียงดังๆนะ แต่มันอาจจะเบาเหมือนเดิม โอเค ต่อไป เดี๋ยวให้ดู ไม้ จะเป็นไม้ใหม่ใช่ไหม เห็นกันใช่ไหม ก็มาดูที่ช่องนี้ ช่องดิน โอ้ย ก็ไม่ติดละ นี่ช่องนี้ มันจะมีของที่เข้ามาใหม่เยอะเลย เช่นไอ้นี้ อันเนี้ย อันนี้เห็นเลยผมไม่อยากตั้งให้ดูละ ดูกันอ๋อดูบัวทำไม ดินใหม่ ใช่ไหม ดินใหม่ไหม ก็จะมีไม้หนึ่งที่ผมอยากให้ดูมาก นี่ อันนี้ เออ มันสวยมากเลยสำหรับผมแต่ สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้สำหรับท่านเอ้ยมีหมูป่าด้วยครับตรงนี้จิ้งจอกอ๋ออันนี้ที่ผมปล่อยไว้นี่หว่าแล้วผมมาทางเดิมทำไม มาปุ๊บแหลกปั๊บเลยแหลกกว่าเดิมอีก ตอนนี้เครื่องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยไม้เนี่ยผมโคตรชอบเลยมันสวยมาก แล้วยิ่งตั้งในแนวนี้มันจะยิ่งสวยมากนะ นี่ผมชอบนะ ไม่รู้ท่านผู้ชมชอบไหมก็คอมเมนต์มา ผมชอบมากเลยไม้นี้ ก็มีอีกเยอะแยะเลย สิ่งที่ เออ เขาอัปเดตมาในเวอร์ชันนี้ อ๋อนี่ เป็นเอ่อท็อตบูท็อตบู อันนี้ด้วย ตะเกียงบู ตะเกียงฟ้าแหละท็อตฟ้าตะเกียงฟ้า แต่มันอาจไม่ใช่อาจแหละ ใช่เลย มันอาจจะไม่ ไม่ใช่อาจเอ้ย มันจะไม่เห็น มันไม่ใช่ มันจะไม่สว่าง เหมือน เอ่อเหมือนท็อตเหมือนตะเกียงปกติแต่ผมจะให้ดู อย่างแรกปรับให้กลางคืนก่อน แบบค่ำๆไหมค่ำๆปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตะเกียงกับ ท็อตปกติออกมา ปึ๊บโอ้ มืดยังเดี๋ยวรอให้มืดกว่านี้ก่อน ปรับเลยเดียวปรับเลยก็ได้ ผมว่ามันจะมืดเร็วกว่านี้ไง ไหนเลย โอเค นี่คือ นี่นะนี่คือตะเกียงปกตินะ ตะเกียงปกติจะสว่างแค่นี้ แล้ว ลองดูตะเกียงเอ้ยไม่ใช่อันนู้นตะเกียงสีฟ้าจะสว่างกว่านั้น และนี่คือตะเกียงปกติ นี่ นั่นนะตะเกียงปกตินะ แล้วคุณลองมาดูตะเกียง นี่ ความสว่างก็แค่เห็นก็รู้เลยใช่ไหม จะเงยทำไมเฮ้ย ดูความสว่าง มันก็จะ สว่างน้อยกว่านิดนึงสำหรับตะเกียงฟ้า เพราะมันเป็นสีฟ้ามันไม่ได้เป็นสีทองเหลืองแบบสว่างแบบนี้ ต่อไปท็อตเดี๋ยวให้ดู นี่คือท็อตฟ้า ลองมาดูท็อตปกติ ปึ๊บ นั่นไง เห็นได้ชัดเจนเลย ว่าใครสว่างกว่ากัน ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มา เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน เวอร์ชันนี้นะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดศูนย์ห้า บาง ห้าสิบห้า บางอย่างน่าจะเพิ่มมาก่อนเวอร์ชันนี้แล้ว โอเค และนี่คือน้ำผึ้งนะ เออยังให้กินน้ำผึ้งนี่เดี๋ยวผมกินน้ำผึ้ง เสียงนี้เหมือนเลย ฟังดีฟังดีๆ ฟังเสียงฟังเสียง นั่นโคตรแบบโคตรเหมือนของจริงเลยอะแล้วดูดูเอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์ เออใครอยากให้ผมลง texture ก็บอกได้นะ นี่มันจะมี อันนั้นขึ้นมาด้วยอ๋อ สำหรับคนที่อยาก อยากทำไฟสีฟ้าเป็นก็ ไปคอมเมนต์ในช่องนโม E S O E S O O C H S O C H นั่นแหละ เพราะผมขี้เกียจทำ ผมทำไม่ค่อยเป็นด้วยแหละ ไปคอมเมนต์เลยนะ บอกว่าสอนทำไฟสีฟ้าหน่อยครับ สอนทำไฟสีฟ้าหน่อยค่ะ ไปคอมเมนต์ในช่องเขาเลย แต่เขาไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ผมจะบอกให้ ไม่ได้นินทา แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ก็สิ่งที่อัปเดตก็ไม่น่าจะมีประมาณนี้ไหม อะไรอ่ะ ไม่มีละมั้ง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน นะ See you again.